ระหว่างโรนัลโด้กับเมสซี่ กรีนวูดยกให้ใครเจ๋งกว่า เมสัน กรีนวูดกองหน้าดาวรุ่งของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ออกมาตอบคำถามยอดฮิตที่ว่าระหว่างลิโอเนลเมสซี่กับคริสเตียโนโรนัลโดใครเจ๋งกว่ากัน ซึ่งคำถามดังกล่าวนะครับถูกถามบ่อยมากๆในวงการลูกหนังตลอดช่วงเวลาที่ผ่านมาสำหรับลิโอเนลเมสซี่กับคริสเตียโนโรนัลโดคือ 2 ผู้เล่นที่ถูกยกย่องให้เป็นสุดยอดผู้เล่นแห่งยุค โดยทั้งคู่นะครับผลัดกันครองความยิ่งใหญ่มาโดยตลอด ด้วยการคว้ารางวัลบัลลงดอร์รวมกันมากถึง 11 ครั้งจาก 13 ครั้งล่าสุด เมสซี่จัดไป 6 สมัย ส่วนโรนัลโดก็ตามมาติดๆอยู่ที่ 5 สมัย และล่าสุดนะครับเมสัน กรีนวูดถูกถามในตอนที่เขาร่วมกิจกรรมถามตอบกับทางเว็บไซต์อย่างเป็นทางการของสโมสร ว่าใครเก่งกว่ากันในมุมมองของเขาระหว่างลิโอเนลเมสซี่กับโรนัลโด ซึ่งกรีนวูดนะครับได้ตอบว่าสำหรับผมต้องเป็นเมสซี่อยู่แล้ว เขาเหมือนมาจากดาวดวงอื่นเลยอะโรนัลโดก็น่าทึ่งเขามีร่างกายที่แข็งแรง เป็นนักฟุตบอลที่ยอดเยี่ยม แต่ไม่ง่ายเลยที่จะทำในสิ่งที่เมสซี่ทำด้วยรูปร่างแบบนั้น สิ่งที่เขาทำได้กับบาร์เซโลนาและการคว้าแชมป์กับทีมชาติอาร์เจนตินานั้นสุดยอดเขาอยู่อีกระดับหนึ่งไปแล้ว เมสัน กรีนวูดกล่าว นั่นเลยครับคือคำตอบของเมสัน กรีนวูดเกี่ยวกับประเด็นคำถามนี้ ซึ่งแต่ละคนก็มีมุมมองความคิดเห็นที่แตกต่างกันออกไปนะครับ และมันก็ไม่มีถูกมีผิดนะครับ แล้วแต่ความชอบของแต่ละคน แล้วทุกคนล่ะครับ คิดเห็นยังไงกับประเด็นคำถามนี้ ก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ และสุดท้ายนี้สำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญ อย่าลืมกด Subscribe และก็กดปุ่มกระดิ่งข้างๆให้ผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า